มิตรภาพงดงามพิ้งกี้โพสต์ซึ้งให้กำลังใจหยาดทิพย์ป่วยโรคโควิด -19 ภายหลังจากว่าที่คุณแม่และว่าที่เจ้าสาวหยาดทิพย์ ราชปาลได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองและแฟนหนุ่มเมฆติดเชื้อโควิด -19 ทั้งคู่ โดยคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อผ่านทางพี่เมฆ เพราะไม่มีอาการใดๆ ถึงวันที่ 10 ตอนเย็นและช่วงวันที่ 3-19 ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนนอกจากไปตรวจโควิด และล่าสุดทางด้านเพื่อนรักอย่างพิ้งกี้ สาวิกาได้โพสต์ภาพคู่กับหยาดทิพย์รัวๆ พร้อมทั้งส่งข้อความให้กำลังใจ หายไวๆนะเพื่อนรัก เพื่อนต้องสู้นะ ส่งพลังให้เพื่อนเยอะๆเลย และขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่มีเพื่อน หรือคนที่รักต้องสู้กับเชื้อนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ อดทนนะคะทุกคน โดยหยาดทิพย์ก็เข้ามาตอบกลับว่า Thank you my love สู้เต็มที่กำลังใจดีแบบนี้ ขอส่งอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกและคุณพ่อหายไวๆค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ